โะมัดระวอัตรายขงขึ้นลงจากขบวนรถและโตรวจสอบของสภาระที่เรนรกขึ้นหรลงจากขบวนรถด้วยค่ขบวนรสดจเทสถานีบาปอนาลาที่ัะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262ต้นทาสถานีสวนสวนประิษ์สุดลายทางสถานีจุลเทหัวลาโพงขอความปาราผู้โดยสารทุก่านโปรดอย่าใช้บริเวณปรทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อ รถไปที่โดยสาทางที่น้ำอันธุ์ร้ายรแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้ like เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุนทรหนองปลาบุศสถานีชองป่าสถานีโจมะเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งเป็านีสดของรถไปถึประเทศไทยของขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ